สวัสดีค่ะ วันนี้อัญจะมาทำมะยงชิดลอยแก้วเนาะ วันก่อนอัญทำไปนะ พ่อกับแม่ชอบมากเลยค่ะ เอากินช่วงร้อนๆ เนาะ รสชาติมะยงชิดลอยแก้วก็จะเปรี้ยวๆ หวานๆ เย็นๆ นะคะ กินแล้วชื่นใจคลายร้อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำมะยงชิดก็ต้องมาปอกมะยมก่อนนะคะ มะยมเขาจะเนื้อหนากว่ามะปราง ถ้าถามว่ามะปรางทำได้ไหม ทำได้นะคะ แต่เนื้อเขาจะบางเนาะ ก็มะยงนะคะ กระท้อน สละนะคะ นิยมเอาไปลอยแก้วเนาะ เพราะว่าจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วก็กัดหวานเข้าไป ใส่เกลือป่นด้วยนะคะ ก็จะเปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ พอเอาไปแช่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ก็เหมือนน้ำแข็งใสเนาะ มันก็จะอร่อยนะคะ ชื่นใจนะคะ แล้วถ้าปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็คว้านเอาเม็ดออกนะคะ แต่ถ้าใช้เป็นมีดแกะสลักคว้านมันจะสวยนะคะ อันนี้เราทำกินเองเนาะ เอาแค่เนื้อกับไอ้เมล็ดแยกออกกันจากกันก็ใช้ได้เลยค่ะ ในส่วนของเนื้ออัญคว้านเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะคว้านลักษณะแบบนี้ค่ะ อาจจะไม่สวยงามมากเนาะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำมะยงชิดลอยแก้วด้วยกันค่ะ มาดูวิธีทำมะยงชิดลอยแก้วสูตรของอัญเองนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือมะยงชิดเนาะ ควานเมล็ดออกเรียบร้อย ใบเตย น้ำตาลทรายขาว แล้วก็เกลือป่นนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้นะคะ ไปหน้าเตาเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะคะ มากน้อยก็ขึ้นอยู่เนื้อมะยงนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ใบเตยใส่ลงไปเลยนะคะ มีก็ใส่ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ มาเคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะคะ อันนี้ละลายเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะยกออกจากเตาพักให้เย็นเหียก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อมะยงชิดลงไปนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ ให้มันเย็นสักน้อยหนึ่งนะคะ เราค่อยใส่ภาชนะแล้วก็เอาไปแช่ฟรีซนะคะ มะยงชิดทำง่ายนะคะ อาจจะเป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แต่ของอัญใช้น้ำตาลทรายเคี่ยวก็พอเนาะ ถ้าทำขายก็จะคว้านได้สวยกว่านี้นะคะ แต่นี้เราทำกินเองที่บ้านก็คว้านประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ <laughs> เทน้ำใส่ลงไปนะคะ มะยงชิดพอเราไปแช่ตู้เย็นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ค้างไว้ 1 คืนนะ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ เย็นๆ ค่ะ กินแก้ร้อนดับกระหายได้ดีเลยนะคะ สดชื่นเลยค่ะ เหมือนเรากินน้ำแข็งใสนะคะ เปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ อันนี้ก็เทใส่กระป๋องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปแช่ฟรีซไว้ 1 คืน มาดูหน้าตามะยงชิดของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งเรียบร้อยนะคะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใส่กระป๋องไว้ขายก็คือใส่กระป๋องเลยเนาะ แต่อันนี้เราใส่ทัปเปอร์แวร์แล้วก็มาตักใส่ถ้วยนะ เอ๊ะ ทำกินเองที่บ้านมันอาจจะหน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อร่อยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะ ช่วงนี้มะยงชิดเยอะมาก ที่บ้านถูกมากนะคะ กิโลละ 10 บาทนะคะ กินไม่เบื่อเลยค่ะ <laughs> เนื้อเยอะกว่ามะปรางเยอะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มะยงชิดลอยแก้ว อันนี้ก็หน้าตาต้นมะยงชิดก็ประมาณนี้นะคะ ไอ้คล้ายๆมะปราง แต่ลูกเขาจะใหญ่กว่ามะปรางนะ ลูกเท่าไข่ไก่นะคะ อันนี้ต้นที่บ้านนะคะ อยู่ประมาณ 2 ขวบนะคะ 2 ปีเนาะ ออกลูกแล้วค่ะ ปีนี้ก็ออกประมาณ 10 กว่าลูกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ